สำบายดีพี่น้อง สำบายดี เฮากะลงมาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เห็นอยู่หน่อไม้นะ ได้จักอัน น้องเดือน สบายดีป้าลุงแน่น้องเดือน
สบายดีป้าลุง
<laughs> เลาะหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ระวังยุงนี่เด้อ ไส โอ้ <laughs> ก้าวขึ้นไป ก้าวขึ้นไป ถอย ถอยหลัง ถอยหลัง ไส หักได้อยู่ อยู่ในไส
ตาบอดบ่เห็นหน่อไม้
ตาบอดบ่เห็น แฮงๆ ถอยขึ้นไปเลย หรือสิมาพี้ มาพี้ก็ได้ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ตกน้ำ เอื้อยน้ำโตไปไสแหละ มาโลด <laughs> ขึ้นมา หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย โอ้ สิได้เมือแกงอยู่บ่ ไปก่อนพี่น้อง ไปทางพุ้นแหละ หาหน่อไม้เมือแกงพี่น้องเอ้ย หลายๆคนกินจั่งแซ่บ เมนูแกงหน่อไม้อิหยังแน่แหละ ไปเบิ่งนำกัน เป็นช่องน้องน้ำหรือว่าช่องเฮากะเบิ่งนำกันพี่น้อง ไป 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 น้องเดือน ได้อยู่
ไม่เห็นเลย โอ้ย
ไม่ใช่หน่อไม้น้องเดือน
หาสิตาเลยตัวนี้นั่น โอ้ อันนั้นก็เห็นแล้ว เห็นแล้วบ่
พามาหมุ่นป่ายเลยพี่น้องเอ้ย มากันเยอะมาก
หักเลยบ่
ได้
นั่นแหละตัวหนูพูด อ้าว เขาซับแบบบ่เอา อุ้ย
ใส่ บ่เอาแล้วมัน สับได้อยู่บ่ มาสิสับเอา
เนาะ หน่อไม้ใหญ่น้องหลีดเห็น
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย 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 อย่าหล่นเด้อ
โอ้ย คือได้แต่ปลายมันอันนี้ เด็ด คือได้แต่ปลายมัน โอ้ย
หน่อไม้พี่น้อง
จ้า
นั่น
เก่ง นี่ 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 ปลายมันนี่ มันผุนขึ้น
ใช่
นั่น อันน้อยๆ นะ
คือเวนในนี้
ดำๆ เนาะ
ใช่
ไปดู
ชี้ให้เราเบิ่งดู
นี่ นี่
มันก็หน่อไม้
โอ้ย มันคา มันบ่ได้ มันคาไม้ ไป
หาก็ใหม่
สบาย
สำบายดีพี่น้อง สำบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคน หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ ถ้าเอาเสียมมาสับเอา เสียมมีน้ำไผ เออ นี่แล้ว มามุดทางนี้แล้ว เพื่อจะได้แกงพี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้ก็ลำบาก เติบหนึ่ง น้ำ
ตอนนี้ก็สิได้อยู่เนี่ย
เฮ้ย เอาไปยา
ไป
เด่นน่ะ หักเอาตัวปลายมันน่ะ
นี่
อย่าตกกลางกองเด้อลูก เออ <laughs> บุ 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 ถึงบ่ ถึงบ่ ลุ้นนำกันพี่น้อง
ได้หรือบ่ได้
ได้หรือบ่ได้ ลุ้น หนึ่ง สอง
สอง สามก็ยังบ่ได้อยู่ แป๊บหนึ่ง
พี่ให้มันตกมาทางพี่รถ เสียมที่เขียว รอชมพี่น้อง เพื่อจะได้
โอ้ย
นี่พี่น้อง
งามเฉย ไป ไปเบิ่งทำอะไร
ติดตามไปเบิ่งกันพี่น้อง
หาแนวกินพี่น้อง
บ่มีแหนงหรอก อยากกินแหนงมันเลย
ใช้ทำอะไรนะ ฮะ ไปดียังหัน
ไปดียังอยู่หัน อ้าว จ้างว่าให้น้องเดือน
อันใหญ่เลยทำอะไร
ไม่ใช่
โอ้ บุป่าเลยนะ
นี่ก็ นี่ก็แม่นบ่จังนี่เลย แม่นบ่นี่
แม่นได้ อันนี้ก็แม่นนี่ ก็แม่น มาพี่ด้วย ลงมาพี่
อู้ ทำไมบักใหญ่แม่งพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห ได้แล้วพี่น้อง
ปาด โพดโพ หน่อไม้ลายนี่ของไผเห็น
ไผเห็นหน่อไม้ลายนะ
ก็ตาดีแท้นี่
ทางใดเห็นอยู่
นี่ นี่ อันนี้ดู มา ข้อยสิลองจับเบิ่ง
ทางนี้นำเด้อจ้า
ทางใด
ทางนี้
โอ้ย แตนตอด พอบ่ฮู้จักคู่มือเฮาแตนตอดเดี๋ยวนี้ออกมาเด้อ
แตนทางไหนเดี๋ยวนี้นะ
ไปเบิ่งดูก่อนน่ะนะ ก็ขางโพนทางเหนือน่ะ
พี่ เดี๋ยวขึ้นเอาไม้ลายอันนี้ มาทางนี้เด้อ ขยันแตนตอด ลงมาทางนี้ก็ได้
เกาะขึ้นมาเลย
แป๊บนึง
เกาะทางไหน โอ้ย
ทางนี้เด้อจ้า นี่ ส่องเข้าไปมันก็สิเห็น แต่
พอได้แกงบ่หาหน่อไม้อันนี้ พี่ไข่เราจะเอาได้ไหมเนี่ย
ได้ เปิดแล้ว เด็กๆ ทางใดอยู่ข้างทางแตน เจ็บอยู่น้องหลีด
แต่กระแตนกระตอดอยู่พวกนี้พี่น้อง
แตนตอด ไปบูบมาได้ได้น่ะ
เขาไปชอบพวกแกหน่อไม้เนี่ยเนาะ น้องเดือนจะเป็นคนมือสังหาร
ว้าย เฮากะหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป ตอดเฮา ว้าย โอ้ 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 ยังโหลด เหลดออกมา แม่มันก็เห็น
น้องเดือน
จะได้ไหมเนี่ย ซับแล้ว
โอ้ย
มันจะได้แต่ปลายมันได้น้องเดือน
เฮ้ยน่ะ มันมีตุ่มอยู่ในทาง มันบอก
เออ มี
ได้อยู่
ได้
เท่านี้ฮักเจ้าก็สิคน โอ้ย หาอยู่หากินพี่น้อง
โอ้ย แม่นเฮาบ่ทันหมุนเด้เนาะ
ป้า โอ้ย บ่ต้องห่วง ให้ช่างหานหายซำนี่
มันมากินโลด เอาลูกมันมาทานนะคือเนาะ โอ้ย มันก็เอามันมาทานนำเนาะ อาเข็มเนาะ
หมุนนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กระเป๋า บ่ได้ขึ้นเถียง แล้วก็เลยบ่ได้ปาไว้กระเป๋าก็ได้ ปาด
นี่สองอันนี้ นี่จ้ะ มีอีกอันหนึ่ง
อยู่ไสอีก
นี่ดิ ทางแตน
มันหกเกินเด้ จะแตนหักมีอยู่บ่จักแหละ
อยู่ของให้ปวก
เห็ดปวกบ่ทันพ้นดอก มันออก หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ตามลำห้วยแหละ ยังมาเบิ่งแหนงหน่อไม้ทางนี้ก่อน บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้บ้านเฮามันบ่ใหญ่ มันบ่ใหญ่ กอนี้ก็บ่ออกซ้ำ เก่ามันสิหน่อใหญ่ มากับเด็กๆ พี่น้องเอ้ย เลาะห้วย หน่อไม้ก็บ่มีอันใหญ่ดอก มีแต่อันน้อยๆ บ้านเฮาก็ได้ พอดีแกงหั้นแหละพี่น้อง ก็บ่น้อยดอก น้องเดือน ใส่กะต่านี่ เอาหั้นแหละ พอดีแกงแซ่บ
แล้วก็แตนตอดเฮาอีกสิบ่จัก ออกไป
อ้าว บักใหญ่นี่มันสิเหี่ยวได้เลย
ใส่
หาเพื่อนไอ้เข็มเลย
สอบมาเนี่ย บอกมา หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กับน้องเดือนน้องหลีด ไปแกงเที่ยงกินหลายคน มาสิถือกะต่า ทางนี้เด้ หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อยู่ห้วย ไป เข้าเบิ่งแล้วกอใหญ่ๆ นะ <laughs> เด็กน้อยเป็นคนไปหาพี่น้องเอ้ย สองน้องเดือนน้องหลีพากันไปหาไว้ก่อน เสียงแซวแซวอยู่ นำห้วยกัน นำห้วยหมากพี่น้องเอ้ย ใส่ บ่ได้ไปงุ้มเอาได้หลีดเอ้ย
โอ้ย มันบ่ตก
ไปลงไปเอาซะ
ลงไปจ้ะ
น่ะ เพิ่นให้อ้ายลง สิไปงุ้มอ้ายบ่ซะ อ้ายลงไปบ่ได้ ไผสิไปงุ้มเอาอ้ายซะ
ไม่ใช่เอามา
หึ มันอันนั้น มันฝนตกเด้ นี่หน่อไม้ หน่อไม้
ไม้หน่อ หน่อไม้ กูทำเดือน
ระวังยุงเด้อ
ระวังยุงเด้อ
เห็นละตบโลดยุงนะ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย หากันง่ายๆ ก็เมื่อยเติบอยู่ หากันง่ายๆ ก็ได้ ได้อยู่เด้อ สิพอแกงแหละ
ต้น อุ้ย หน่อใหญ่เติบ เด่น ถ้าเขาไปส่องเบิ่งต้นนี้แหละ มันแตนตอด
โอ้ ได้แต่ปลาย
ใช่เลย
ไป
คือว่าบ่ทันได้มา มาพร้อมกัน
สับมา เลาะมา มาเลาะไว้แต่เช้านี่ติ
มันแล่นหาบ่
หน่อไม้ หน่อไม้
ไหนหักแล้ว
นี่แหนงอันนี้พอดีทุบแกงเลยนี่ ไป เดินทางต่อ มากับน้องหลีดน้องเดือนนี่ไวขนาดพี่น้อง
มื้อนี้น้องเนยบ่ได้มา น้อง
ยันยุงหามน้องเนยไป หาแบบด่วนแล่นไปนำ กับเด็กเห็นอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้เหรอ คือจังใด มันบ่แม่น <laughs> มันคล้ายๆ นี่แหละ ไปทางนี้แหละ เฮามาหากัน หน่อไม้เฮาก็ได้หลายเติบเลยได้ เห็นว่ามาคราวเดียวก็ได้ พู้น ไปอยู่ โอ้ น้องน้ำเพิ่นงัดทางนั้นพี่น้องเอ้ย งัด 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 บูป่า <laughs> ไปบ่ได้ เฮาสิไปทางใดบัด ใส่ ไปบ่ได้ ตัวนี้ไปบ่ได้ พี่น้อง เอาไปบ่ได้ อ้อเฮ้ย อิหยังคือไปหมุนอยู่พุ้น คือบ่ไปทางแปนพุ้น ลีดข้างพุ้นนั่นแปน สิพอแกงเลยเนาะ ก็จะได้กลับเลยเนาะ
เอาตัวนี้ให้มันง่ายๆ ทางนี้ง่ายๆ ตัวนี้ง่ายๆ ง่ายๆ
เอาสับ
ง่ายๆ ทางนี้ง่ายๆ ง่ายๆ ง่าย
ง่ายๆ เอ้า แม่นว่าสามบาทนี่ อยู่จุ่มเดียวกัน เอ้า สี่บาทนี่ เอาตัวใหญ่ก่อน นี่อย่าไปงัดเด้อ เสียมหักเด้อ ได้แต่ปลายอีหลีเด้ โอ้ย มันเน่าแล้ว
บ่เอา เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
อันน้อยอันใหญ่ตัวนี้นะ
อันน้อย
ยังน้อยอยู่
เอาอยู่แล้วตัวนี้ก็ได้อยู่ เปิดเอาไปจะอันใหญ่ไปจัก
ได้แต่ปลายไปจังนี้ก็ได้
ได้ ใช่แล้ว ได้แต่ปลาย นี่ไง นางขาวบ่หลีดอันนี้ ใช่แล้ว นี่ไง
จิหล่อห้วยตัวใหญ่แท้
ๆ ปีกแท้ๆ จ้ะ
ปีกพร้อมอีก นั่นเรียบร้อย
น้อยก็ปีกติ
ปีกไป ถือไป ปิดตีนมันเนี่ย มันสิออก
มันบ่มีตีน เฮาสับตีนมัน เอาเดือนถือเด้นี่ ถือ
มันสิออก มื้ออื่นมื้อฮือมันก็ออกแหละ เห็ดปวกไก่น้อยแล้วก็ปวกไก่ใหญ่
ตัวจิหล่อจ้า
ตัวจิหล่อ
อ่ะ เอ้ยหน้า
จิหล่อ จิหล่อ
ตาได้เดือน อย่าไปโดดน้ำแท้ๆ มากระตานะ หักอีกแล้วทางนั้น หักอีกแล้ว อันใหญ่บ่ หน่อไม้ออกนอกกอติ
หัวเบิ่งหมู่มันดู บ่มีบ่
ใหญ่เบิ่งดู คันอันบ่ใหญ่บ่ฮ้องเด้อ โอ้ มาสับจนแก่แท้
แก่บ่
แก่โพด
แก่อยู่บ่
เสียมเขาเจ้าหักเด้อ
แก่อยู่บ่
จังพอดี เต็มตาเลยพี่น้อง
เต็มตาเลย
ในผู้
เห็นอยู่บ่
ไปพอ หักปอกละมาโลด
มาเบิ่งดู
ฮอดเถียงนาแล้วพี่น้อง ปอกสิเรียบร้อยแล้ว
มันไว้ดีแล้วมันยังเสีย
ไผเอาให้มัน
แม่มันเถียงกันนะแม่มัน
ไปพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย แกงใส่เห็ดอีหยัง เห็ดหยังแม่ เห็ดอันนั้น เห็ดหาด เห็ดหยัง
หน่อไม้เต็ม
เห็ดจังลืมชื่อ
เต็มคู่
ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ